ดัลลี่ดัลลี่ ดัลลี่ดัลลี่
มาเลยครับ
เร็วเร็ว
จะมาหรือไม่มาครับมาลุ้นกันครับมาหรือไม่มาครับวิ่งหรือไม่วิ่ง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 โอ้โห ช้าไปครับ คลิปนี้มาช้ามากครับดอลลี่ อันนี้เป็นหมาบ้านนะครับที่เลี้ยงอยู่บ้านนะครับ พันธุ์ชิวาว่านะครับ เป็นหมาที่รู้จักความมาก เครียดในคนพร้อมครับหมาตัวนี้ เครียดเป็นเป็น เอา แลนบอ ออกกำลังกายตอนเย็นครับ วิ่งแล้ว <laughs> หมานะครับแต่ว่าอ้วนเป็นหมูนะครับ ไปไหม ไปไหมไปไหมไปไหมเอาไปแล้วไปแล้วไปแล้ว แลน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 ดอลลี่เร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็ว